สวัสดีค่ะ บันทึกเสียงช่วงเข้าพรรษาในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ก็หายไป ห้า วันทุกคน เราอัดล่าสุดคือวันที่ สิบสอง สิงหา วันที่เราไปอยู่วัด เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ปฏิบัติธรรมเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่สิ เอาใหม่ กลับมาจากวัดอัดเสียงไปแล้ววันที่ สิบสอง แล้วเราทำงานรวด หก วันค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไปทำเคสอยู่ไฟ เป็นอยู่ไฟ สาม วัน เออ เป็นคอร์สบิวตี้ นอกจากอยู่ไฟธรรมดาแล้วก็จะมีแบบนวดสปาด้วยนะคะ แล้วก็ สิบหก สิบเจ็ด เราไปรับบทอาจารย์มหาลัยไปสอน ค่ะ วิชาเภสัช เออ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เราอ่ะ เออ แผนไทยประยุกต์ทุกคนต้องเรียนเนาะ แต่ว่าพอไปทำงานอ่ะ ใครจะไปมีประสบการณ์หรือเด่นด้านไหนก็อีกเรื่อง ซึ่งเราไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้เลย แต่ว่า เรารับจ็อบ ไป ไปสอนเป็นการชั่วคราวอ่ะนะคะ เป็นการที่เราอ่ะต้องขอบคุณโอกาสมากๆเลยที่เข้ามาแล้ว ยิ่งคือถ้าเป็นแต่ก่อนเราจะรู้สึกว่า เรา เราไม่ทำดีกว่า ถ้าเกิดทำได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เรามองว่า เราพอมีอะไรที่ผ่านเข้ามา ถ้าเรา กล้า ที่จะลอง ดูสักตั้งอ่ะ มันคือการเรียนรู้ของเราเอง โดยที่เราตั้งใจดีที่สุดที่จะทำสิ่งตรงหน้านั้น โดยที่เราอ่ะไม่ได้ด้อยค่าตัวเองขนาดนั้นว่าแบบ เราจะไม่ได้มี องค์ความรู้อะไรที่จะส่งต่อได้อ่ะ องค์ความรู้ว่ามันอยู่ในอากาศ มันอยู่ในจักรวาล มันอยู่ในตัวเรา เพียงแค่เราแบบค้นลิ้นชักไขกุญแจในหัวใจเปิดออกอ่ะ หรือว่าเราไปทบทวนสิ่งที่เขาเราเคยได้รับส่งมอบมาเพื่อที่เราจะส่งต่อได้อ่ะ เราก็เลยทำให้ เรากล้าที่จะลุกขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้ แต่พอได้ทำแล้วอ่ะ มันก็ทำให้เรารู้เหมือนกันว่า เราน่าจะสนุกสนานหรือว่ารู้สึกถึงคุณค่าที่เราจะส่งต่อได้มากกว่านี้ผ่านการที่เราได้แชร์สิ่งที่เรามีประสบการณ์ตรง เพราะว่ามันจะพรั่งพรูมากกว่า เอ่อ สิ่งที่แบบ resource ที่เรามีจำกัด ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอะขอบคุณตัวเองมากๆแล้วนะ ที่กล้าลงมือกล้าเผชิญความกลัวโดยที่ไม่หนีอีกแล้ว อืม ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะแบบ ไม่ทำ เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยไม่หนี แล้วพอกล้าได้เจออะ กล้าให้เราไม่ต้องเพอร์เฟกต์ กล้าให้เราไม่ต้อง เก่งแบบ ทุกอย่างขนาดนั้น อืม แต่ว่าทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถที่เราจะทำพึงมี แล้วเราก็ภูมิใจกับตัวเองใน สิ่งในการที่ได้ลงมือทำ ไม่ใช่ในผลลัพธ์ที่มันจะต้อง เลอเลิศ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนน่ะ เราจะเป็นคนที่กลัวก้าวแรกมากเลย เราจะแบบกอดคอมฟอร์ตโซนสุดๆ ตอนนี้เรา ตอนนี้ก็ เมื่อกี้เล่าไปใช่ป่ะว่าทำงานสามวัน แล้วก็ไปรับจ็อบอีกสองวัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนซีรีรุกขชาตินะคะ เป็นตอนเที่ยงที่พักเบรก เราก็มารับอยู่คลินิกที่นี่เนาะ ทุกๆวันจันทร์ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้หยุดพักแหละ วันนี้ก็เลยฮึบๆในการอ่ะมาอัดเสียงเพิ่มดีกว่า ช่วงนั้นที่เราคิดว่าเราทำงานต่อๆกันนะ เราจะจะต้องหมดพลังแน่ๆเลย เราก็เลยแบบ อ่า อนุญาตให้ตัวเองได้โฟกัสตรงหน้าเนาะ ก็เลยไม่ได้มาอัดเสียงเลยค่ะ แต่ว่าพอมานั่งพูด ตรงนี้อีกทีนึงก็เห็นได้ว่า เออ ช่วงที่ผ่านมาก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ดีของเราเนาะ อายุเข้าเลขสามแล้ว แล้วก็กล้าจากตอนแรก ลาออกจากงานประจำ เออ ซึ่งคือมันคือเปลี่ยนที่ทำงานเนาะ จากแบบ feel โรงพยาบาลมาเป็น feel แบบโรงเรียนสอนนวด ที่เป็นเอกชน แล้วทีนี้ถึงขั้น ออกจากเอกชนมาอีกทีนึง แล้วก็มาเป็นฟรีแลนซ์เลย เออ กระทั่งพอมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วอะ เราก็แบบตระหนักรู้เลยว่าความต่างระหว่างการมีที่ทำงานที่มั่นคงกับการที่ออกมาเป็น งานที่ต้องหาเอง ที่ต้องอาศัยจิตใจที่มั่นคงยิ่งกว่า การที่เรามีที่ทำงานประจำอะในวันที่จิตใจเราไม่มั่นคงอะ เออมันก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวปลายเดือนเงินก็ออกแล้วเว้ย อืมแต่ถ้าเกิด พอเรามารับงานเองอะ เฮ้ยถ้าเราป่วยเราก็ไม่มีรายได้แล้วถ้าเกิดเราไม่มีพลังใจอะเราจะไม่สามารถส่งมอบคุณค่าแล้วเราก็จะได้ ได้แบบ เป็นผลผลลัพธ์ของของพลังงานของเรากลับมา เราเลยได้เรียนรู้ถึงการทำพลังงานของเราอะ ที่ให้เป็นความเบิกบานให้ไม่จมจ่อมให้แบบ หลุดพ้นจาก ตัวของความทุกข์หรือความเศร้าหมองความหม่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะของในจิตใจเนาะ เราก็รู้สึกว่าเออมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีนะ ที่เรา out of comfort zone ในเรื่องของการงาน รวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ แบบไม่เคยคิดจะคบใครเลยเนาะกระทั่งเออมาลองคบ แล้วก็จบไป อย่างไว มันก็เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังได้เรียนรู้ การเลิกยึดติดจริงๆ อืมว่า เวลาเราเอาใจไปติดกับอะไร จักรวาลจะไม่ยอมให้เราหลงเขาจะมาพรากจากไป กระทั่งเรามีตัวเองที่พึ่งพาได้อะอย่างพอเรา เราไม่ต้องอาศัยงานประจำที่คนอื่นเขา เขา offer มาให้เราคิดว่าเราอะชอบทำอะไรเราอยากจะส่งมอบอะไรที่เป็นคุณค่าออกไป แล้ว มันก็จะสามารถเลี้ยงชีพเราได้มันไม่ทำให้เราอดตายอ่ะมันเราจะมีกินแน่นอนจากสิ่งเหล่านั้น เออกระทั่งพอเรารู้สึกว่าพอเราได้ตระหนัก ตรงนี้แล้วนะ ต่อให้กลับไปทำงานประจำหรือยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ เราจดจำอ่าสภาวะของพลังใจตรงนี้ไว้อะ อืมมันก็เป็นประโยชน์แล้วในการที่ช่วงหนึ่งเราได้แบบมีจุดนี้อะค่ะ รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่เวลาเราใจฟูเวลามีใครทำอะไรให้เราเวลาเราถูกรัก โดยที่เราลืมไปว่าอ้าวแล้วทำไมเราไม่ เราไม่เอาความรักนั้น ถูกรักโดยตัวเองล่ะเออ มันก็เป็นการ self love เนาะอะไรที่เขาทำให้เราได้แล้วเราใจฟูอะแล้วทำไมเราไม่ทำให้ตัวเองได้อะ อืม พอเริ่มตระหนักตรงนี้ทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ ดีนะของเรายังไม่ได้มีเรื่องที่มันชุลมุนกว่านี้เนาะบางคนบททดสอบอาจจะมาเป็นเรื่อง อย่างเรื่องงานมันก็มากับเรื่องเงินใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเงินเรายังไม่ได้แบบ มีอะไรที่เป็นปมยิ่งใหญ่มหาศาลมากรวมถึงเรื่องสุขภาพก็ยังไม่ได้แบบเป็นจุดวิกฤตอะไรนะคะก็ยังโอเคดีเฮลตี้ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังใจของตัวเองการวางจิตวางใจที่ไป อ่า ผูกยึดมั่นยึดติด ไม่ตระหนักถึง อ่า ความไม่จีรังยั่งยืนอะ ตัวของอนิจจัง ทุกขังอนัตตาที่เป็นไตรลักษณ์อะ เขาก็พยายามที่จะมาแสดง ถ้าเราเห็นจริงว่า เราจะไปแล้วจริงๆนะ ว่าเราจะยังอยู่ไหม หรือเราจะกลับบ้าน เราจะกลับ สู่ สู่แสงที่ไม่ได้ต้องมามีรูปร่างแบบนี้ ให้ต้องมาปวด มาเจ็บ มาทนทุกข์ไหม หรือเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้เราหลงอีกต่อไป เพราะเราตั้งจิตเอาไว้แล้วไง ว่ามันจะจบเนาะ เรามาทำเพื่อการไม่เกิด เราไม่ได้มาทำเพื่อให้มันเกิดแล้ว แล้วแบบต่อไปเรื่อยๆ อืม เราตื่นขึ้นมาเราถามตัวเองว่าวันนี้เราจะทำอะไร แล้วเราถามว่าถ้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออก เรายังจะผูกใจติดว่าเรายังต้องทำมันไหม หรือเราสามารถไปได้เลย เออ เราอยู่เพื่อ the present อยู่เพื่อโมเมนต์ปัจจุบันตรงนี้ แต่เราพร้อมจะไปได้ทุกเมื่อจริงๆหรือยัง หรือว่าเรานั่งวางแผนอยู่ว่าอีกห้าปีข้างหน้านะ เราเห็นภาพนู้น ภาพนี้ ภาพนั้น แล้วถ้ามันไม่เกิดขึ้นแล้วมันไปได้เลยอ่ะ เราวางใจอย่างไร อืม เรารู้สึกว่าช่วงนี้เราถูกแช่อยู่ในอารมณ์ แห่งความ ไม่ดีด แล้วก็ไม่ถึงกับขั้นจมดิ่งอะแต่มันเป็นอารมณ์เฉยๆเหนื่อยๆอะแต่เราว่ามันมันเป็นคล้ายๆความ คล้ายๆจุดที่ควรจะต้องตื่นรู้เพื่อก้าวกระโดดเป็นจุดย่อเพื่อที่จะกระโดดขึ้น ไปในอีก อ่าสภาวะหนึ่ง ซึ่งมันก็จะเป็นสภาวะที่หมุนวนมาแล้วก็หมุนออกไปเป็นปกติของมันเนาะ อืมทีนี้ก็กลายเป็นพูดวนเวียนไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหม <laughs> ค่ะ ก็วันนี้เรามาทำงานเราก็พกไพ่มาเปิดด้วยหลังจากไม่ได้เปิดนานแล้ว เดี๋ยวจะแปะภาพขึ้นมาด้วยเนาะมันจะได้เป็น เราแบบถามเรื่องเกี่ยวกับการงานแล้วก็ขอให้ไพ่แนะนำหน่อยไพ่ก็ให้กำลังใจนะไพ่บอกว่าถามใจตนเองมองหาความสงบ รอฟังข่าวดีแล้วก็อย่าทิ้งความฝัน นะคะ เราก็เห็นตัวเองเลยว่าเออเราเป็นคนคิดมากจริงๆแล้วการที่ ทำให้เรา แทนที่เราจะทำตามความคิดแต่ว่าเลือกเชื่อความรู้สึกแทน นะว่าอันนี้รู้สึกใช่แต่ในสมองอาจจะแบบ no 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 แบบปฏิเสธอาจจะมาจากปมความกลัวประสบการณ์ในอดีตที่ขวางกั้นเราเอาไว้อะแต่ถ้าในในอกในใจเรามันบอกว่า yes อะก็ให้ลองดูตามความรู้สึกนะคะหยุดพักจากความคิดเนาะ นั่งสงบสงบแล้วเข้าไปในจิตใจเห็นอะไร แล้วก็ฟังเขาให้ได้ยินนะคะ แล้วสิ่งที่เรารออะฟังกำลังจะมา รอฟังข่าวดีได้เลยเนาะ แล้วบอกว่าอย่าทิ้งความฝัน เดินหน้าทำเพื่อตัวเอง เราก็ถามตัวเองว่า เอ้ย เราฝันอะไรนะ อะไรคือความฝันของเรา นี่ตอนนี้น้องนกกำลังคุยกันอยู่ เสียงหวานเลย <laughs> เราก็กำลังต้องกลับมาถามตัวเองมากขึ้นนะคะ ว่าการที่เราเดินหน้าทำเพื่อตัวเองอย่าทิ้งความฝันน่ะ มันคืออะไรกันแน่ อืม อาจจะต้องทำงานกับตัวเองเพิ่มตรงนี้ แล้วเราก็เปิดไพ่อีกอันนึง นึกถึง อ่า พื้นที่ที่เราไปรับบทที่เราไม่ถนัดเนาะ ก็คือที่ไปเป็นอาจารย์น่ะ แล้วเราก็แบบ เออ มีไพ่มีคำแนะนำไหมกับการที่เราไปรับบทนั้น ซึ่งมันเป็น มันไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเราเลยอะ เราจะต้องแบบ แบบว่าก้าวข้ามความกลัวอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไปเห็นบทความหนึ่งที่เขาบอกว่า there is no shame in ตึ๊ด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  ก็เหมือนกับว่าไม่มีความอับอายในจุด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 เยอะแยะเลยเนาะ ซึ่งโดยสรุปก็คือไม่มีความอับอายในความเป็นมนุษย์ที่ทั้งเปราะบางและไม่สมบูรณ์ค่ะ เราไม่ต้องอายที่เราจะถาม จะไม่รู้ จะกล้าลงมือทำ หรือกระทั่งไม่กล้าลงมือทำ หรือ whatever ที่เนี่ยมันเป็นความเป็นมนุษย์น่ะ เออ พอเรานึกถึงว่า เฮ้ย เราไม่มีความอับอายอะ เราไม่ต้องรอพร้อมก่อน ถ้าใจเราบอกลุยก็คือลองทำได้เลย เราไม่ต้องกลัวที่จะตอบผิด เราไม่ต้องอับอาย มันไม่มีความอายเลย แล้วก็มานึกว่า เออ ความอายมันเป็นพลังงานความถี่ต่ำเนาะ รวมถึงความเศร้าหมอง ความ guilt ความรู้สึกผิดอะไรเงี้ย มันเป็นความถี่ต่ำหมดเลย ซึ่งบางทีพอเราไม่ค่อยเท่าทันตัวเองอะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นคนแบบรับผิดชอบหรือเปล่า ว่าเราไม่อยากจะทำให้มันแย่อะไรเงี้ย แต่สิ่งนั้นน่ะ ถ้าเกิดมันทำให้ความถี่ตกอะ เราควรจะ shift energy shift เนาะ เปลี่ยนให้มันเป็นความรู้สึก proud เก่งมากแล้วนะที่ได้กล้าลงมือทำ ใครมันจะ perfect ขนาดนั้น คนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญอันนี้ เออ มา มาทำได้ขนาดนี้ดีเพียงไหนแล้ว ครั้งแรกครั้งที่สองอะไรเงี้ย มาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานความเบิกบานมากขึ้นก่อนที่จะหม่นหมองแบบนั้นนะคะ ทีนี้ไพ่ก็มาให้กำลังใจในส่วนของการที่เรามัวแต่นั่งกังวลอยู่กับสิ่งที่เราไม่ถนัดเนาะ ไพ่บอกว่าจงวางดาบลง เลิกหวาดระแวงเอาไว้ก่อน อย่าเชื่อความคิดมันอาจไม่จริงเสมอไป อย่าให้จนหมด เหลือไว้ให้ตนเองบ้าง ปกป้องตนเอง กล้ายืนหยัดเมื่อจำเป็น เราเห็นภาพตัวเองเลยอะว่า ตอนแรกอะเรากลัวกังวลไปก่อนเนาะ แล้วบางทีความคิดที่เราคิดอะมันก็มักจะคิด worst case หรือว่าคิดในแง่ลบไปเสมอๆอะซึ่งมันอาจจะไม่จริง แล้วความคิดลบๆนั้นมันก็หลอกหลอนเราอะ ค่ะ แล้วก็การที่เราพยายามเค้นศักยภาพของตนเอง จนบางทีอะความกลัวมันบดบังความเป็นตัวเองของเรา แสงสว่างของเราเราจะรู้สึกตัวเล็กลงเล็กลงในขณะที่เราเค้นตัวเองอะ แล้วมันก็พลังงานเหือดหายไม่เหลือเลยให้ตัวเอง แล้วสุดท้ายอะเราอย่าตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์นั้น เราต้องปกป้องตรงเอตนเอง protection ยืนหยัดขึ้นมาเมื่อจำเป็น ในสายพลังงานก็คือเราจะน้อมมือคาบ้าสนามพลัง แล้วก็อาจจะเอามีดอกบัวครอบเราอีกทีนึง รวมถึงมีผ้าคลุมล่องหนรักษาพลังงานเราเอาไว้ เป็นเหมือนน้ำกลิ้งบนใบบัวไม่ให้เราซึมซาบอะไรที่มันจะมาดูดพลังของเรา หรือว่ามาทำให้สนามพลังของเราอ่ะมันรั่วไหลไปกับสิ่งภายนอกนะคะ ซึ่ง protection เหล่านี้มันก็คล้ายๆกับสติของเราที่เราจะต้องประคองเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดชีวิตนี้นะคะ โอเค แล้วก็ รวมถึงเราเปิดไพ่อีกอันนึง เปิดขึ้นมาแปดใบเป็นเหมือนกับว่าแนะนำอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่า ปรับเปลี่ยนมุมมอง อย่ามองด้วยอคติแบบเดิม อย่าทิ้งความฝันเดินหน้าทำเพื่อตนเอง เห็นไหมไพ่เดิมๆอะไวป์เดิมๆมันขึ้นมา แสวงหาข้อมูลยังมีบางสิ่งที่ควรรู้เพิ่มเติม เลิกโทษคนอื่น ปัญหาแก้ได้ต้องเริ่มจากเรา มองหาความสงบหยุดพักจากความคิดบ้างมาอีกแล้วไพ่ซ้ำ อย่ากลัวเกินไป จงกล้าเผชิญหน้ากับมัน ปลอบโยนจิตใจ ดูแลรักษาหัวใจที่บอบช้ำ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือหาที่ปรึกษา อย่าคิดแก้ปัญหาคนเดียว อย่างไอ้บทความ There is no shame อ่ะ เขาก็มีแบบ no shame to ask to ask for help อะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือ มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอับอายเลยอ่ะ เราอ่ะชอบ เราจะมี mindset ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ทำให้เราไม่กล้าที่จะไหว้วานหรือใช้ใคร จนเราลืมไปว่าบางทีที่มันต้องเป็นทีมเวิร์กอ่ะ เรารู้สึกยินดีด้วยซ้ำเวลาที่เราจะได้ช่วยใคร แล้วการที่เราไม่กล้าที่จะขอให้ใครช่วย ขอความช่วยเหลือ มันคือเราไม่ให้โอกาสคนอื่นเขาได้เป็นผู้ให้อ่ะ ฉะนั้นตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปรู้สึกเขินอายเวลาที่ เราจะขอความช่วยเหลือบ้าง หรือเราไม่ต้องทำเป็นทุกอย่าง บางอย่างอ่ะเราแบบไปจ้างคนที่เขาทำเก่งมาทำ เออ เราไม่ต้องเรียนรู้ทั้งหมดบนโลกใบนี้ แต่ว่าการพึ่งพาตัวเองได้อย่างหนึ่งก็คือการที่เรารู้ว่าเราควรจะไปหาตรงไหนมาเสริมในจุดที่เราต้องการ อ่า แล้วพอได้ไพ่ทุกใบออกมาแบบนี้เราก็สบายใจนะคะ เราก็จะอนุญาตให้เรา อ่า เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างสมดุลมากขึ้น เพื่อที่จะ balance เป็นหยินหยาง ไม่ต้องสว่างทั้งหมด แล้วก็ไม่ปล่อยให้จมมืดทั้งหมด ในความสว่างนั้นก็ยังมีจุด หนึ่งจุด และในความมืดก็ยังมีแสงสว่างด้วย แล้วสุดท้ายมันก็กลมเกลียวกันเป็นพลวัตนะคะ โอเค การกลับมาครั้งนี้ก็ เกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ หวังว่าเราจะมีพลังใจในการมาบันทึกสิ่งที่ตกผลึกเพิ่มเติม ค่ะ แล้วก็ไปไปมาๆก็ มันมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบสอง ได้แล้วก็ Beyond Expectation ของเราแล้ว มาถึงแบบหนึ่งในสามของเข้าพรรษาแล้วด้วยค่ะ ก็ สู้ต่อไปขอให้มีพลังใจทุกวัน ขอบคุณมากค่ะ